อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ หลังจากเมื่อคืนเราเล่นคอนเสิร์ตกันไปนะคะ คราวนี้ก็ถึงเป็นงานเก็บนะคะ งานเก็บงานเก็บ เป็นไฟที่เล่นไปตามมะม่วงนะคะ มะม่วงยังอยู่เหมือนเดิมนะ ยังไม่มีใครกล้าเก็บนะ
ยังครับยัง
เนื่องจากว่าเราเอาไว้เป็นฉาก แต่ว่า จบคอนเสิร์ตแล้วน่าจะกินได้แล้วแหละ
เริ่มทยอยแก่แล้วครับ
ไฟแล้วก็ไต่ขึ้นไปตามต้นไม้ หลายๆต้น ต้องปีนค่ะ
แห่งกินความกระสันหัวใจหันมาเวียนมองมานางหลอก
ยางมณีตา
เอามาเบิ่ง
ทาง
เขินบ่
มาเบิ่งพอพญา
ที่มาเห็นหน้าทำให้แสนโศกาแมงเศร้าได้ฝันเกี่ยว ล่านางเอ้ยแม่นสิไปบ้านไหนบ่คือพวกพี่น้องนอกทั้งนี้ถิ่นเคย บ่แม่นผมนี่เบ้าเย้ยเอาที่กลัวมาอมสมกับนอนขึ้นฝันว่าสิมาเห็นเจ้า วันหนึ่งฟ้าสว่างแจ้งออกมานั่งเตียงท้องมองไปเห็นคนลายเท่านางอพ่อลาน บุญสมภารผมยังกล้ามาเห็นกันดอกวันใหม่ถึงสินั่งโยไก่ก็คือนั่งโยไก่หัวใจเท้าเกี่ยวพัน ล่านางเอ้ยสาวผู้นั่งยกกำนั่นนี่ขู่บ่งามคำใจหมอลำกันนิ่งขีดเกี่ยวพันประไม้มัง นางยังหลงหรือไม่ใส่พ้อยผู้ลูกกำเป็นหมอลำรับจ้างทั้งโอได้โอก่อน สำหรับพี่ยังบ่มีคู่ซ้อนนอนเปียวเอกามาพบดวงเสน่หาเมื่อยมาโนดอกวินลม เจ้าผู้ชิงกงป้องมองมาหาพี่พี่มาพอหานี่พี่ขอมันดอกแขนสัน ถึงที่ไปทางบ้านยันบ่เก่งแม่งามคำแต่พี่ไปละมาหาเดียวได้พานพอ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกมีอีกจะก่อนบอกพ่อใหญ่
ไม่น่าเชื่อ
<laughs> หลานางเอ๋ยเจ้าผู้ไทยหลอบรวยคุ้ยบ่ตอนแม่นขอนแก่นอันนี้ได้บ่ครับ
เอาทำไมเสียงเหมือนกันน่ะ
อันนี้ได้บ่เอาลองมึง อันนี้เป็นก่อนเขาจีบแม่ทองนาคสมัยแม่ทองนาคเป็นไปดูหมอลำ
จริงเหรอ อยากฟัง
หลานางเอ๋ยเจ้าผู้ไทยหลอบรวย
เอาให้พ่อให้พ่อ
ล่าหนังเอ้ยเจ้าผู้ไทยรวบรวยกล้วยบ่ตอนเมืองขอนแก่นไผได้น้อยสิได้ขึ้นคาบไทยเราเอาแต่ใส่ลัง ฟังแต่เสียงน้องเบามันหากวนในหูดูทั้งไหนก็เป็นตาทาที่ของลอง เงินกินดอกมาพ่อล้านไอ้หันเอาเป็นครูขั้นในสู้จังน้อง2 ล้านที่แต่งเอา บอกกับเจ้าเราบ่แล้วยังพ่อแม่ของนางเจ้าผู้ห่างตาคมว่าจังไหนพระนางน้อง อาที่พาไปห้องไปทำดูทั้งบ้านแม่สิแพ้และผ้ามาไว้แต่ห่มหนาว บ่ได้สาวบุจังที่พี่บ่อยู่สะเลยวางที่ไปเป็นเคยดอกงอนเตียงเฮียงตอน
โอ้ สวัสดีจ้า
พ่อผม
เพราะมากอันนี้เซอร์ไพรส์
พ่อผม
เซอร์ไพรส์จริงๆนะคะไม่ได้อยู่ในคิว
อยู่คณะอย่างกับคุณพ่อ อยู่คณะอย่างก่อนสมัยก่อน
ชอนิยมพรหมราช
พรนิยมพรหมราช
ชอนิยมพรหมราช
ชอนิยม โอ้
สมัยเป็นหมอลำกะพ่อออกฉากเจ้าพญาเสร็จเรียบร้อยก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวหน้าเวที
<laughs> ไหน
หากิน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรามีด้วยนะวันนี้
ก็เลยมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ครับ
พูดก็พูด ค่ะ
ตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวของพ่อแสวงเขาไปเล่น หมอลำพอบทพ่อพญาหมด
เดี๋ยว เราจะให้ภาพ
ก็เลย
ส่องไปให้ดูนะคะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรียเรามีจริงๆนะคะวันนี้
นั่นนะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมีตำนานนะครับร้านก๋วยเตี๋ยว
และใครหิวก็เดินไปได้เรื่อยๆนะคะโอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวมา
ใช่ครับ
<laughs> งานใหญ่คืองานล้างด้วยละหมอก๋วยเตี๋ยว คุณยายเมื่อคืนนี้ยังเป็นนักร้องสาวสวยโชว์ดือเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เช้าวันนี้นะคะต้องล้างหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ
จำยายได้ไหมคะ
จำยายไม่ได้เลยยายขำมากเลย นี่
ปรบมือให้กับลุงสมพร
ลุงพรอย่าเพิ่งไป
ของเราหน่อยนะฮะ
หนูจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง
ครับ
คอมเมนต์นะคะ พี่ถนอมขวัญบอกให้ลุงพรไปร้องเพลงในทีวีอะที่ไปแบบร้องแล้วได้ตังค์หรือร้องแล้วปลดหนี้อะค่ะอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะคุณลุง
ครับ
ไม่กล้าไปครับ
ทำไมครับ
มันได้แค่2 เพลงครับ
ไม่อย่างนั้นนี่
เดี๋ยว เอาไปจังไหนยาย ไปยังไงยาย
มักขนาดเลยผสมขึ้นมัก
เอายาย ยายคือเถ่าครับแท้
พาหลานสาว
ปากไปเคี่ยวอย่างมากเนี่ย ฮะ
พาหลานสาวมาสมัครร้อง
โอ้ยไปกินกุดกีฮะ
ร้องเพลงเพลง
เดี๋ยว มานี่มานี่มานี่
ไปไหนล่ะคน
อันนี้หลานเหรอ ป้า
หัวหน้าคนเมื่อกี้ไปไหนอ่ะ
ฮะ
โอ้ยชอบขนาดเลยผสมคึดมัก
เอากับพี่
มาเฮ็ดพ่อคักแท้น้อง ยายชอบ
อย่างชอบเลยเหรอ
ยายชอบ
พี่ชายแกนั่นแหละ
เหรอ
โอ้ย ไปกิน
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมองกล้องมองกล้อง
ไปกินนี่อย่างมากแล้วนั่นน่ะ
ยายกินหมาก
โอ้โห
เดี๋ยว อันนี้ คือ ไม่รู้จะพูดยังไงพี่หนูอยากมีพ่อยืม1,000ได้ไหมหนูจะให้ทิปพี่ชาย แกทาฟันดำอ่ะ แกทาได้ไงอ่ะ แกเอาถ่านขี้ไฟมาทาฟันดำอ่ะพ่อ ป้าแกทุ่มเทคักแหม
บ่สมคึดมัก
พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
มาเฮ็ดพ่อคักแท้น้อง
โอ้ยโอ้ย
บ่มีผู้อื่นเข้าห้อง
สินออกมานี่
ห้อง โอ้ยแม่มักขนาดเลย
มันสินออกแล้วดีกี่มันหอด
แม่ชอบ
ตกลงจะพาหลานมาหรือว่าจะร้องเอง
พาหลาน
อ๋อเอาหลานมาเนาะโอ้หลานซื้ออย่างละล่ะฮะซื้ออย่าง ซื้ออย่างก็
ซื้อมะนาวค่ะ
ซื้อมะนาวเอาถือไม้แน่ถือไม้ ชื่อน้องมะนาว
แมนค่ะ
ป้า มะนาวมาทำมาอะไรแถวนี้
มาสมัครร้องเพลงค่ะ
มาสมัครร้องเพลงบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่สารวันค่ะ
อยู่สารวัน
แมนค่ะ
โอ้ยที่เขามีเพลงอะเหรอ เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงหน่อยสารวันเอ้ยเตี้ยลงเตี้ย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 ลงเตี้ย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 ลงเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยเตี้ย
พอแล้ว
ลงผู้ใหญ่มาเลย ครับท่านผู้ใหญ่เจี๊ยบนะฮะเอาท่านผู้ใหญ่มองกล้องสักนิดหนึ่งครับโอ้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ฮะ ครับ
โสดไหมยายชอบ
คุณยายคะคุณยายถามว่าไงนะเมื่อกี้
ผู้ใหญ่โสดไหมยายชอบ
คุณยายคะยังมีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่เหรอคะ
ได้ พอได้พอได้
เดี๋ยว
ขอยืนตรงนี้ก่อนได้ไหมเพราะว่ามันเห็นอะไรแบบโอ๊ย โอ๊ยตาย
ยังไงครับ มาอะไรอีกครับเดี๋ยวเอ๊ะวันนี้ทำไม สวนเราถึงมีแขกเยอะจัง ไปยังไงมายังไงกันครับ
มารถนะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับพอดีพาลูกชายมาสมัครงานนะครับมาสมัครเป็นนักร้องนะครับ
อันนี้ลูกชายเหรอ
ลูกชายครับผม
เอาทำไมหน้าลูกชายมันห่างพ่อจังตกลงเป็นลูกแท้ๆไหมนี่
อันนี้ได้แม่นะครับ
อ๋อได้แม่
ได้แม่มาครับ
แล้วพ่อมันได้อะไรฮะ
ได้แม่เหมือนกัน
ได้แม่เหมือนกัน
ครับผม
อาจารย์ถลุยโอ้พาลูกชายลูกชายชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องขุนนะครับ
จะมาร้องเพลงเหรอลูก ร้องสู้คู่เมื่อกี้เขาได้เปล่า
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ ลองดู ลองดู
ขอเสียงให้หลานสาวอีฉันหน่อยนะคะ
มีใครลุ้นจนเยี่ยวเล็ดเหมือนกันไหมคะ มันลุ้นยังไง พี่กำภูมานี่มานี่มาดูศิลปินน้อย ศิลปินน้อยตื่นแล้วค่ะ ศิลปินน้อยเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเจ็บคอไหมคะ ร้องเพลงเยอะเลยเมื่อคืน
ได้ซองยังล่ะเมื่อเช้านี้ได้ซอง ตาส่งซองให้ได้แล้วใช่ไหม
เก่งมากเลยศิลปินน้อยของเรา
แล้วไม่บอกตาด้วยนะว่าจะร้องเพลงทำไมไม่บอกเลยอ่ะ
แม่บอกให้หนูไม่บอกใคร
เหรอ
ไม่ให้บอกใคร
ให้เก็บเป็นความลับเลยเหรอ
เขาเรียกอะไรนะ
แต่หนูบอกแค่ตาเล็กกับตาลาน
เหรอแล้วแบบให้เก็บลับเลยเหรอ
เขาบอกว่ามันเซอร์อะไรนะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เป็นเซอร์ไพรส์อ๋อ
เป็นเซอร์ไพรส์ตาโจ้
เราก็คุยเขาบอกเขาจะไม่ร้องหรอกเพลงอ่ะไม่ร้องเลย
อุตส่าห์บอกว่าใส่คิวใส่คิวเขาก็ไม่เอานะ
บอกไม่มีในคิวไม่ร้องหรอก
ก็มอบเพลง ให้ พ่อกับแม่ที่ ไปทำงานที่บ้านไกลนะครับ
พ่อแม่เพิ่นไปเฮ็ดงานหาเงินส่งลูกเล่าเรียนให้เจ้าขยันมันเพียรเพิ่นสั่ง มา
เซอร์ไพรส์มากค่ะน้องคุณร้องเพลง ทุกคนอยู่ในภาวะตะลึงนะคะเมื่อน้องคุณร้องเพลงนะคะ
คิดฮอดอีแม่เด้
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆเลยนะ เซอร์ไพรส์ไหมตาลานเซอร์ไพรส์ไหม
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไป คงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน
ขอบพระคุณนะครับน้องคุณน้องแคนนะครับนะ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณนะครับทีนี้ <laughs> ขอบคุณครับ
โอ้ย ตาคาดไม่ถึงจริงๆลูกโอ้โห ตาคาดไม่ถึงจริงๆ
น้องคุณตั้งใจว่าจะมาเซอร์ไพรส์ตาโจ้ไว้นะครับไม่ให้บอกใครว่าหนูอยากร้องเพลง กับน้องแคน
อ๋อ เป็นยังไงบ้างลูกเป็นไงบ้าง เก่งทั้งสองคนเลยนะลูกเก่งทั้งสองคนเลย
น้องคุณรู้ไหมว่าเมื่อคืนคนเซอร์ไพรส์มากเลยลูก
รู้ครับ
หนูตั้งใจมาเซอร์ไพรส์เหรอ
ครับ
แล้วชื่อเพลงอะไรอะลูก
คิดฮอดพ่อแม่ครับ
คิดฮอดพ่อแม่ ใครสอนให้ครับ
พ่อบอกให้หนูร้องครับ
พ่อบอกให้หนูร้อง
เพลงเนี้ย
แล้วหนูร้องได้ยังไงอะจำเนื้อได้ยังไง
หนูซ้อมหลายรอบ
ซ้อมหลายรอบ
ร้องยากไหม
ไม่ครับ
เพลงมันมีความหมายว่าไงอะลูก
พ่อแม่เขาไปทำงานแล้วเราคิดถึง
อ๋อมันเป็นชีวิตของคนที่ไม่เด็กไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีอะไรอยากจะบอกพ่อกับแม่ไหมลูก
หนูรักพ่อแม่นะครับ
พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้
ใส่แค่น้ำปลาร้ากับน้ำเปล่า เป็นแว่นๆจะหั่นเป็นแว่นๆพริกหอมแดงกระชายไปใส่ตะไคร้นิดนึงค่ะใบมะกรูด ใส่ลงไปเลยจ้ะ
อ่ะตื่นมาคนแรกค่ะ หัวหน้าวง
หัวหน้าวงตื่น
นอนน้อยแต่นอนนะ
นอนน้อย
เป็นเวลาตื่น
ก็ได้พักผ่อนบ้างเนาะเพราะว่ามันเรามีแต่ทำงาน ตอนนี้เป็นวันพักผ่อนก็มานั่งกินข้าวกัน แล้วก็เมนูแน่นอนครับที่เห็นแกะอย่างนี้นี่น้ำพริกกะปิแห้งคุณรัชนี เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ต้องกินกับหลนแหนมอาจารย์
โอ้ กินเป็นบ้านนอก
อันนี้เป็นของคู่กันเด้อ เดี๋ยวจะลองสาธิตการกินส่วนนี้ก็คือ
สาธิตการกิน
ไส้กรอกนะครับจากร้านแม่ทองนาคอันนี้เป็นไส้กรอกหมูนะเพชรนะ อันนี้แหนมซี่แหนมสามชั้น
อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
แหนมสามชั้นอันนี้แหนมซี่โครง
อุ้ย
เป็นไงครับพี่นุตักข้าวเลยครับ มาอาจารย์
ทางเราทั้งนั้นเลย
ทางเรา
ทางเรา กินแบบนี้ครับอาจารย์ครับอันนี้เป็นการสาธิตวิธีกินสำหรับ คนที่ไม่คุ้นเคยนะฮะนี่
ก็คือเอาหลน
หลนแหนม หลนแหนมแบบนี้ครับ
ไล่อย่างเงี้ย
หลนแหนมความจริงมันก็กินของมันได้หลนแหนมนี่เขาใช้แหนมแม่ทองนาคแล้วก็น้ำปลาร้านะฮะน้ำปลาร้าแม่ทองนาคปรุงเขาจะกิน
อร่อยอยู่แล้ว
แหนมกันนี่ เอาน้ำพริกกะปิแหนมอย่างนี้ครับอาจารย์ นี่ แล้วก็อย่างนี้ ถ้ามีลูกโดด
มันเผ็ดแล้ว
มันก็จะหลายเรื่อง โว้ย
เด่นเข้าตาบ่
น้ำพริกกระเด็นเข้าตา
อุ้ยตาย
ได้อยู่
พริก
พริกบ้านเฮาไม่เผ็ด
<laughs> ตาหวานเลย พริกหวาน
อย่างนี้อาจารย์
อันนี้ไส้กรอกอีสานใช่ไหมครับ
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานนะครับ
เป็นไส้กรอกหมู
ไส้กรอกหมู
ไส้กรอกหมูอีสานนะครับ
ทานได้มั้งอาจารย์ทานได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ที่ร้านรับแขก
เรา อันนี้สั่งจากแม่ทองนาคได้เลยใช่ไหมครับตัวนี้
ทานได้ สั่งได้เลย
ใช่ถ้าชอบก็
โอ้สุดยอดอันนี้
แอดไลน์ตลาด99ได้เลย
เวลาไปเล่นดนตรีที่ เวทีหมอลำที่แถวอีสานก็มีรถเป็นร
ย่างขาย
พี่เพชร
ถย่างขายเป็นไส้กรอก
ใช่
สั่งแหนมไว้
อีสานอย่างนี้ครับ บางทีก็สั่งกินกับข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวนะครับตัวนี้ก็
กินกับข้าวเหนียว
ใช่ครับกินกับข้าวเหนียวเลย
อุ้ย
ที่เวทีหมอลำที่ทีมงานโอลนอไปเล่นอย่างนี้ครับข้าวเหนียวเลย
อ๋อ เขาก็กินง่ายกว่าเราอีกนะเนี่ย
เพราะว่าทำงานแข่งกับเวลาเนาะ อันนี้แหนม
สามชั้น
สามสั้นครับพี่น้อง
นี่ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะแฟนๆสั่งไปเนี่ยจะยังไม่ทอดนะคะ
ทำกิจกรรม